แน่นอน ด้านล่างคือบทความรีวิวความยาวประมาณ สองพัน คำในภาษาไทยเกี่ยวกับหัวข้อ อินโดนีเซียจริงจังกับการจัดซื้อเรือบรรทุกเครื่องบินเก่าของกองทัพเรืออิตาลี อินโดนีเซียเอาจริง กับแผนการจัดซื้อเรือบรรทุกเครื่องบินเก่าของอิตาลี จุดเปลี่ยนสำคัญของกองทัพเรืออินโดนีเซีย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาอินโดนีเซียได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการปรับปรุงและเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการทหาร โดยเฉพาะด้านกองทัพเรือล่าสุดกระแสข่าวที่ได้รับความสนใจไปทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือความเคลื่อนไหวของรัฐบาลอินโดนีเซียที่มีความสนใจอย่างจริงจังในการจัดซื้อเรือบรรทุกเครื่องบินมือสองจากกองทัพเรืออิตาลีซึ่งอาจจะเป็นเรือจูเซปเป้การิบอนดิหรือเรือกาวอก่อนที่อิตาลีจะปลดประจำการหรือลดบทบาท คำถามสำคัญที่เกิดขึ้นคืออินโดนีเซียมีความพร้อมและความจำเป็นจริงหรือไม่สำหรับการครอบครองเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือดังกล่าวจะสร้างจุดเปลี่ยนอย่างไรในสมดุลอำนาจทางทะเลของภูมิภาค บทความนี้จะพาไปวิเคราะห์ในหลายแง่มุมอย่างเจาะลึก หนึ่ง ภูมิทัศน์ของกองทัพเรืออินโดนีเซียในปัจจุบัน อินโดนีเซียมีสถานะเป็นประเทศหมู่เกาะที่มีอาณาเขตกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เกาะและมีเขตเศรษฐกิจจำเพาะ อี อี แซด ที่กว้างใหญ่ซึ่งจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรทางทหารในการปกป้อง การมีเรือบรรทุกเครื่องบินหรือเรือขนาดใหญ่ระดับเรือหลัก Capital Ship จึงสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการควบคุมทางทะเลได้อย่างมาก อย่างไรก็ตามปัจจุบันกองทัพเรืออินโดนีเซียยังมีข้อจำกัดในหลายด้าน ได้แก่ จำนวนเรือรบหลักที่ยังค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับพื้นที่ทางทะเลที่ต้องดูแล ความล้าสมัยของอุปกรณ์บางส่วน ขีดความสามารถในการปฏิบัติการแบบ Blue Water Navy การปฏิบัติการในทะเลลึกยังไม่สมบูรณ์ สอง ทำไม เรือบรรทุกเครื่องบินจึงเป็นเป้าหมายของอินโดนีเซีย สองจุดหนึ่ง ความทะเยอทะยานในระดับภูมิภาค อินโดนีเซียมีความต้องการในการยกระดับสถานะตนเองในฐานะอำนาจทางทะเลแห่งภูมิภาค โดยเฉพาะในเขตทะเลจีนใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งทางทะเลกับประเทศเพื่อนบ้านหลายราย การครอบครองเรือบรรทุกเครื่องบินจะส่งสารทางยุทธศาสตร์ไปยังประเทศอื่นๆว่าอินโดนีเซียต้องการเป็นผู้นำและมีศักยภาพเพียงพอที่จะปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง สองจุดสอง การตอบโต้ต่อกองทัพเรือจีน กองทัพเรือจีนมีอัตราการขยายตัวที่รวดเร็ว รวมทั้งมีเรือบรรทุกเครื่องบินอย่างเลียวนิ่งและซานตงอยู่ในกองเรือขณะที่ประเทศไทยมีเรือจักรีนฤเบศรและอินเดียมีเรือหลายลำที่อยู่ระหว่างการปรับปรุงหรือสร้างใหม่ การที่อินโดนีเซียจะมีเรือบรรทุกเครื่องบินของตนเอง จึงเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ตอบโต้ความเปลี่ยนแปลงด้านยุทธศาสตร์ในภูมิภาค สาม เรือที่คาดว่าอินโดนีเซียจะซื้อ จูเซปเป้การิบอนดิหรือกาวอ สามจุดหนึ่ง จูเซปเป้การิบอนดิ ซี วี เอช ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เริ่มเข้าประจำการ ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบห้า น้ำหนักเต็มที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ตัน ความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร รองรับเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบิน วี ที โอ แอล เช่นแฮเรีย ปัจจุบันใกล้หมดอายุการใช้งานแต่ยังสามารถอัปเกรดได้ในบางด้าน สามจุดสอง กาว ซี ห้าร้อยห้าสิบ เริ่มเข้าประจำการ ปี สองพันแปด น้ำหนักเต็มที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ตัน ความยาว สองร้อยสี่สิบสี่ เมตร รองรับเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบิน เอส ที โอ วี แอล เช่น เอฟ สามสิบห้า บี ข้อดี ยังมีอายุการใช้งานยาวนาน ทันสมัยกว่า การเลือกซื้อเรือลำใดขึ้นกับปัจจัยงบประมาณ ความพร้อมด้านเทคนิคและความสามารถในการดูแลรักษา หากอินโดนีเซียเลือกการิบอนดีก็อาจมีค่าใช้จ่ายในการปรับปรุง แต่หากได้กาวอก็จะเป็นการยกระดับขีดความสามารถอย่างแท้จริง สี่ ความท้าทายของอินโดนีเซียในการบำรุงรักษาและใช้งาน แม้อินโดนีเซียจะมีความพร้อมทางความตั้งใจและนโยบาย แต่ก็ยังมีความท้าทายหลายด้าน สี่จุดหนึ่ง โครงสร้างพื้นฐาน ต้องมีฐานทัพเรือขนาดใหญ่รองรับการจอดการบำรุงรักษาและการเติมเชื้อเพลิง ระบบสนับสนุนบนฝั่งเช่นท่าเรือลานบินฝ่ายซ่อมบำรุงยังต้องปรับปรุง สี่จุดสอง งบประมาณ งบประมาณกลาโหมของอินโดนีเซียยังถือว่าไม่สูงนักเมื่อเทียบกับระดับที่จำเป็นสำหรับการดูแลเรือบรรทุกเครื่องบิน ค่าดำเนินการประจำวันเช่นน้ำมันเชื้อเพลิงอะไหล่และกำลังพลมีค่าใช้จ่ายมหาศาล สี่จุดสาม กำลังพล ต้องมีบุคลากรเฉพาะทางที่สามารถปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ต้องฝึกนักบินเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินขับไล่แนวดิ่ง วี ที โอ แอล เอส ที โอ วี แอล เพื่อปฏิบัติการจากเรือ ห้า ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์และการเมืองระหว่างประเทศ ห้าจุดหนึ่ง สมดุลอำนาจในภูมิภาค หากอินโดนีเซียสามารถจัดซื้อและใช้งานเรือบรรทุกเครื่องบินได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะกลายเป็นชาติที่มีศักยภาพทางเรือสูงสุดในอาเซียน และอาจท้าทายสถานะของชาติอื่นอย่างมาเลเซียหรือเวียดนาม ห้าจุดสอง การตอบสนองของจีนและออสเตรเลีย จีนอาจจับตาอย่างใกล้ชิดต่อการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว เพราะอาจตีความว่าเป็นการเสริมพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา และลดอิทธิพลของจีนในเส้นทางเดินเรือสำคัญ ออสเตรเลียเองซึ่งมีนโยบายป้องกันประเทศทางใต้ของภูมิภาค ก็อาจสนับสนุนอินโดนีเซียในทางอ้อม เพื่อถ่วงดุลกับจีน หก อินโดนีเซียพร้อมแล้วหรือยัง แม้การแสดงความตั้งใจจะจัดซื้อเรือบรรทุกเครื่องบินดูเป็นก้าวกระโดด แต่ก็ยังมีข้อควรพิจารณาอีกมาก อินโดนีเซียยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการดำเนินงานเรือระดับนี้ ระบบการสั่งการการควบคุมและการสนับสนุนจากกองเรือที่มีอยู่ต้องปรับปรุงเพื่อให้เรือบรรทุกเครื่องบินมีประสิทธิภาพสูงสุด สังคมอินโดนีเซียเองอาจตั้งคำถามเกี่ยวกับความคุ้มค่า หากค่าใช้จ่ายสูงแต่ไม่เกิดผลเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน เจ็ด บทสรุป การเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์หรือภาพลวงตา การที่อินโดนีเซียมีความสนใจในการซื้อเรือบรรทุกเครื่องบินจากอิตาลี ไม่ว่าจะเป็นการิบอนดิหรือกาวอถือเป็นการแสดงออกถึงความทะเยอทะยานทางการทหารอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามคำถามที่สำคัญคือ อินโดนีเซียมีความพร้อมทั้งทางเทคนิค งบประมาณและยุทธศาสตร์จริงหรือไม่ หากอินโดนีเซียสามารถจัดการด้านงบประมาณ โครงสร้างพื้นฐานและบุคลากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่จะเป็นก้าวสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงสมดุลทางการทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง และอาจผลักดันให้ประเทศอื่นในอาเซียนต้องพิจารณายุทธศาสตร์ทางทะเลของตนใหม่ แต่หากการซื้อเกิดขึ้นโดยไม่มีการวางแผนรองรับ ก็อาจกลายเป็นภาระทางการทหารที่หนักหนาเกินไปและนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ภายในประเทศ อินโดนีเซียอยู่ตรงทางแยกระหว่างความฝันและความเป็นจริง และการตัดสินใจครั้งนี้อาจกำหนดทิศทางของกองทัพเรืออินโดนีเซียในทศวรรษข้างหน้า หากคุณต้องการบทความในรูปแบบ พี ดี เอฟ สไตล์ข่าวสาร หรือต้องการบทแปลภาษาอังกฤษด้วย แจ้งได้เลยครับ